What's the Scooby-Doo? We're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby-Doo?
อ่าฮ่าอยู่นี่นี่เอง หวัดดีชาวแก๊ง วันนี้พวกเราจะมาทำรถพลังงานแสงอาทิตย์ให้ทุกคนได้ดูกันละ
ซึ่งรถเราก็มีทั้งความเฟี้ยวประหยัดเท่
เฮ้ยงั้นอย่ารอช้ามาเริ่มทำกันเลย
มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ หนึ่ง กระดาษลูกฟูก สอง คัตเตอร์ สาม ปืนกาว สี่ บัตรกรี ห้า สีอะคริลิก หก กาวร้อน เจ็ด หลอด แปด แผ่นโซลาร์เซลล์ เก้า รางถ่าน สิบ ฐานชาร์จ สิบเอ็ด มอเตอร์ สิบสอง สวิตช์ สิบสาม เฟือง สิบสี่ ไดโอด สิบห้า ล้อ สิบหก เพลา สิบเจ็ด สายไฟ ขั้นตอนแรกเราจะตัดโครงรถกันค่ะ โดยการนำโครงสร้างทั้งหมดของรถปริ้นลงในกระดาษ ตัดแต่ละส่วนไปฉีดกับสเปรย์กาว ติดลงกระดาษลูกฟูก ตัดชุบๆให้ได้ออกมาทุกชิ้นส่วนค่ะ
ต่อไปนำหลอดมาวัดให้พอดีกับฐานรถ ตัดปึ้ง แล้วนำมาติดกับฐานรถทั้งสองด้านสำหรับใส่เพลาค่ะ สำหรับเพลาหน้าใช้ก้านสำลีมาติดกับล้อ แล้วจึงนำไปใส่ในหลอดที่ติดกับฐานค่ะ ส่วนเพลาหลังนั้นเราจะใช้เป็นตัวขับเคลื่อนรถ จึงใช้แกนเหล็กมาใส่เฟืองตามก่อน แล้วค่อยติดกับล้อ แล้วจึงนำไปใส่ในหลอดที่ติดกับฐานค่ะ
จากนั้นนำเฟืองขับใส่ในมอเตอร์ นำมอเตอร์ติดเข้ากับฐาน โดยให้เฟืองทั้งสองขบกันพอดี ต่อวงจรกันค่ะ นำสายสีดำของโซลาร์เซลล์ มอเตอร์ และรางถ่านมาต่อกัน นำสายสีแดงของมอเตอร์มาต่อกับขาสองของสวิตช์หนึ่ง นำสายสีแดงของรางถ่านมาต่อกับขาสองของสวิตช์สอง และนำสายไฟมาต่อกับขาหนึ่งของทั้งสองสวิตช์ แล้วจึงนำไปต่อกับไดโอดขั้วลบ ส่วนสายแดงของโซลาร์เซลล์ก็มาต่อกับไดโอดขั้วบวก ดังภาพค่ะ
หากสายใดในวงจรไม่แข็งแรงก็ให้บัดกรี และระมัดระวังในการบัดกรีกันด้วยนะคะ
ทุกอย่างก็ดูไปได้สวยค่ะ จนกระทั่ง จากภาพก็จะเห็นได้ว่ารถเราวิ่งไม่ตรงค่ะ ดริฟต์ดังภาพเลยค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพราะติดเพลาเบี้ยวและรถเบาเกินไป จึงทำการเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนล้อ ที่ได้มาจากรถเด็กแถวบ้าน และนำแท่งเหล็กมาถ่วงน้ำหนักของรถค่ะ กลับสู่ขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ทำการติดชิ้นส่วนหลังคารถด้านบน แล้วนำฐานตั้งโซลาร์เซลล์มาติดกับหลังคารถ
เจาะรูปึ้ง
นำสายโซลาร์เซลล์ใส่ลงไปเลยค่ะ และติดตั้งลงไปที่ฐานด้วยปืนกาว นำสายไฟโซลาร์เซลล์ต่อกับวงจรที่เหลือให้เรียบร้อย แค่นี้วงจรรถของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย ตกแต่งรถให้สวยงาม
ขั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทุกคนแล้วนะคะ และนี่ก็คือผลงานของเราค่ะ ต่อไปมาทดสอบการวิ่งกันค่ะ รถของเราไม่จำเป็นต้องมีแสงก็สามารถวิ่งได้ค่ะ หรือใครอยากจะเล่นด้วยแสงก็สามารถเล่นได้ค่ะ